ตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดพระพุทธเจ้าให้ตอบแทนด้วยธรรมะสี่ประการพระองค์บอกว่ามารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรแม้บุตรเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ทั้งสองข้างนะด้วยบาท,ทั้งสองข้างทําการนวดทําการอาบนวดฟันท่านอย่างดีแล้วท่านอุจละปัสวะลดเหลาบนบาท,ทั้งสองข้างตลอดร้อยปีก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณ บุตรคนใดเนี่ยยกรัชะสมบัติทั้งแผ่นดินเนี่ยให้มารดาบิดาก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณแต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทายังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทายังมารดาผู้มีความตรณีให้มีจารคัสัมปทายังมารดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาทำเพียงเท่านี้ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา นี่เป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดโยมทําให้แม่พ่อของโยมเนี่ยมีคุณธรรมสประการเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้าให้มีศีลห้าให้รักความจรน,นีมีจาคะให้มีปัญญาเห็นอริสัตย์นะเห็นการเกิดดับนี่คือสุดยอดละในการตอบแทนบุญคุณนะและเป็นการตอบแทนบุญคุณที่จบ